สวัสดีครับพี่น้องติดตามช่อง YouTube ปลอดฝ่ายมาลัยพรนะครับ มื้อนี้มาตลาดแรงบ้านกงกลางนะครับ ขึ้นอำเภอ เนี่ยก็ล่ะหนองเรือ ครับขอนแก่น มาตลาดกันเลย มาถ่ายบรรยากาศตลาดบ้านๆเฮานะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ หน้าโรงเรียน เอายัง
อีปูเป็นตัวเป็นตัว
ใช่
กับบ่กล้า
ว้าย โอ้ยปูนะ
ถุงละ30จ้า
นะครับ เดี๋ยว ครับผม <laughs> ตัวที่ พอ แตงไทย
อันหอมมันสิมันปลูกได้บ่ หอมมันสิมันปลูกได้บ่หรือว่ามันไหม้ไป
มันไม่ว่าเอาไปเอาน้ำพอไปเอาเขาบอกหอมไปปลูกเขาจะเอาหอมแดงปลูกเอาน้ำพอเด้อ เออไป ไปเอานี่
มัม ฮ่าฮ่า โอ้ แต่พี่น้อง คนน่ะเฮ็ดโอ้ย เอายังไป
จับเอา
ยังก่อน เฮ็ดอยากยังเอาไก่ติ
นี่ว่าอย่างว่าเอา
ไป โอ้ยป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์เด้พี่น้อง อยู่ไกลเขื่อนเนาะ ปลาเลี้ยงบ่
ฮะ
อ๋อ
ปลาเขื่อน
หรือปลาเลี้ยง
ไปเอาบักทั่วบ่ทั่วปีไปตำบ่ นี่ละ
นี่บ่อันนี้ก็งาม
อ๋อนี่แหมนี่
ไปตามตอนไหนล่ะ
หือ
หืม
เอาต้นค่ะ
บ้าน
ไปกินตำ
อยู่บ้านเฮามีบ่นี่
ยาก
บ่มีเอาไปรถ
อยู่เฮียนแหม เอาไปเนาะ
กำละ10บ่ฮะ
นี่
20 บาท
เอาหน่อยๆ
เอาไปเพื่อ
ครับนี่น้องพ่อ เอาทั่วปีไปตำ
อันนี้เอาบ่นี่
เอาเท่าไหร่เอ่ย
บ่พี่อี
ตำถั่วปี
บ่มีเงิน หน่อยเท่าไหร่
คุณนายนี่นะ นี่20
เอานี่30
มาเดินหน้าต่อ
อ๋อ
โอ้
เอาซ่อนเนี่ย โอ้ยมือสิกลับเขาซื้อไปบ้านบ่
บูชา
ฮะ
บักทันบักทัน
มือสิกลับนะซื้อไปบ้านบ่ฮะ
มือสิกลับคอยเบิ่ง
อืม
อุ้ย ซื้อแล้วอยู่นี่ยังอวบ
อืมเอออยู่นี่แห่งกวบ
<laughs>
บอกเราเนี่ยเราบ่ได้ยินเด้
ปลาปลา
เอาติ อยากเอาไปเอาไปติ้
โอ ยปากกา
เอาแน่จ้าฮอดบ่ในตายนี่
ปลาตอง
ปลาตวง
ธรรม
ปลาสลิดปลาคอแพ
เอาตาออกไปจ้ะ
เนื้อเอาออกแล้วจ้า
เท่าไหร่จ้ะ
50 บาทจ้า
ปลานี่ธรรมชาติเลยเนี่ย
จ้าปลาธรรมชาติมาแต่แกง
จะแกงสิ
เพื่อนอุบลราชเท่านี้แหละจ้า
จ้าไก่เคียงเบิดกินเนาะ
บ่พักสิบ่พักเป็น
ส่วนผักกระเดาก็มี
เอาอย่างฮะ
กระเดาอันละ5 บาท
อ่า
เอาผักอะไรอ่ะ
<laughs> แม่เราย่านนะ ย่านยังแม่โอ้
คนละปลาคอแม่อยู่ตั้งคนกับปลามาแต่
ย แม่อีดนะครับผู้พามาต้อนรับลูกเทั้งต้อนรับลูกเทั้งญาติลูก
อันนี้ตัวมันบ่ตัวมันบ่แก่
ไก่บ้าน
ตัวเท่าใดอันนี้ ร้อยรถได้เท่าใด
นี่ได้160จ้า
อันนี้ดิ
160
อันนี้ดิ
ใช่ล่ะ ก็ต้องซื้อหยัง
8 ขีดจ้าบ่ออกบ่โล
รัก
อืม
ซื้อไก่บ่
แต่ละใกล้บ้าน
นี่เลยแม่ซื้ออยู่ก็บ่ซื้อ
พี่อินไม่มีเงินอยู่ดอก
เออ โอ้ยกระหล่ำตะวัน
เอาเลือกเขาเลือก นำเอาจากสวนบ้าน
เลือกเอา
ปลูกเองจิ
เอาอันนั้นมาเลยเอาอันนี้บ่ ก็พอนะบ่ ค่ะเขามีอยู่เป็นบ่ อืม อันนี้เด้เขาเอาอีกว่านี่
เอาที่บ้านกันเออฝานเรา โอ้ย
20 บาทนึงเนาะ
ซื้อซื้อแนวรถไป พูดนะ
เอาช่อนนี่กับ
ไปทางไหนล่ะแม่
ออกทางนี้ก็ไป
อยากได้ปูว่าสิซื้อให้
อืมแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นไงมันแดงๆอยู่ไหนล่ะ
โอ้ย พูดอ่ะ ลาบบ้านๆเฮา
อ๋อ อันนี้แบบ มันใส่แบบไทย
อ๋อ
แบบ กีจ้า
แบบบ่หวานมีบ่จ้ะ
จ้าบ่หวานจ้า นี่แล้วจ้าบ่หวาน
ลองเบิ่งสิล่ะ
กีทรงเครื่องจ้า
เอาสี่อันค่ะ
โอ้เฮ็ดแต่แซ่บจ้ะ
นี่ล่ะ
ที่ไทย
เดี๋ยวมาซื้อนี่ล่ะ แถมอันนึงนะจ้า เปิด แถมอันนึงนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ค่ะ 40 บาทค่ะ
เขากี้ ใส่ไข่โอ้
ขอบคุณค่ะแถมอันนึงค่ะ
นี่ทดสอบ
หลายๆครับ
นี่ก็ทีมงานดนตรีไทยสยามในบริการ สุดนะครับแล้วก็มันนี่ก็อีพ่ออีแม่ซื้อกับเขาแล้วก็เรือมาเบิ่งหมอลำรวมใจไทยสยามก็ สังกัดอยู่บ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮานะครับเนาะ
แม่ของหมอลำ
วันนี้หันก็สู่เสียงลำวันนี้ก็ขอบพระคุณอีพ่ออีแม่ด้วยมันนี้อยู่ทางด้านนอกหมอลำ
พี่น้องครับ ไปฟังหมอลำนะครับหมอลำอยู่ที่ตลาด ให้กำลังใจหมอลำ
ขอบคุณครับประโยชน์คนยื่นพระเก็บพระป่วยพระจนเลย
สวัสดีนะครับเด้อ
ฝากผลงานชิ้นใหม่เพื่อเจียงต่อที่รับไปบ่ไหลลางดอกห่างแสง บ้านหนองหอยด้วยแม่เจ้าอำเภออยู่หนองนาคำ ว่าได้หนีไปใส่บ่ห่างแฟนขอคุณหล่น ขอให้รวยเงินล้านให้พ่อแม่สุขสำราญ ให้รวยลำจนสว่าง อย่าตอนนี้มีหานอนกอฟังหมอลำน้อยจนออกแจง เสียงต้องคนสาบานตาย โอ้ย ในคืนนี้ และสักการจุดหนึ่งในสยามมันนี่ก็รับอะไรบนคาโลกนะครับเนาะก็เดินสายกับปิดปากรับนะครับขอบคุณที่พระอีเมียด้วย เอาวันนี้กับพี่ขอโทษแม่ลูกแม่รักนะครับเนาะพ่อน้องที่สายฝนขอบคุณที่พระอีเมียด้วยที่พ่อแม่เคยเบิ่งหนึ่งในสยามนะครับเนาะ
ขอบคุณครับแม่
แต่ไม่ได้ท่าปากเพราะว่า ปิดปากแล้วครับเนาะ
เอาเลยเอาเลย